พิซซ่าไทยใหญ่ ป้าแปงเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้า ร้านบาร์ลับที่เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ใครที่อยากโหลดคาบจุกๆ แนะนำข้าวซอยป้าแปงได้เลยเจ้า แน่นอนว่ามาถึงตี้แล้วเราก็ต้องสั่งพิซซ่าไทยใหญ่ เครื่องปรุงก็จะมีพริกขั่วหอมเจียว น้ำส้ม ถั่ว เกลือ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวตราผึ้งนะเจ้า ระหว่างที่รอพิซซ่าไทยใหญ่เราก็มาสั่งยำข้าวซอยกันก่อนเจ้า อันนี้จะเป็นเปิ้นฮ้องว่าข้าวซอยน้อย ใส่ไข่ต้มตวย แล้วก็จะมีผักเยอะๆแบบอี้นะเจ้าเราก็สั่งไปเลยตามใจชอบ ถ้าว่าเราบ่ชอบรสชาติเราก็เพิ่มความเค็ม ความเปรี้ยว ความเผ็ดเข้าไปแหม แล้วก็ยอกเลยเจ้า พิซซ่าไทยใหญ่มันก็จะมีปูอัด มีไข่ มีไส้กรอก แล้วเปิ้นก็จะปรุงฮื้อเฮา แล้วก็โรยด้วยผักต่างๆ นานา ก็จะมีผักบุ้งกะหล่ำเสร็จแล้วก็เอาไป เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าเอาไปต้มในน้ำเดือด แล้วก็ปิดฝาแหมกำขาดบ่ได้คือซีอิ๊วขาวกาผึ้งนี่นะเจ้า มันจะมีความหอมแล้วก็เค็มน้อยๆไผที่อยากเข้านี่ต้องไปก่อนเวลานิดนึงนะเจ้า เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นแบบโฮมเมดก็คือว่าเปิดร้านอยู่ที่บ้านเลย พิซซ่าหน้าแตกนิดหน่อย <laughs> แต่ก็ล้ำ มาระวังฮ้อนลวกปากนะเจ้า เหมาะขนาดเลยอันนี้ สองคนกินอยู่สามอย่าง พิซซ่าไทยใหญ่สองแล้วก็มียำข้าวซอยน้อยหนึ่งนะเจ้า ร้านอยู่ดอยตุงสายเก่า ชื่อว่าร้านป้าแปงพิซซ่าไทยใหญ่นะเจ้า เหมาะขนาด จวนกันมากินเหมือนกับย้อนวัยไปในอดีต สมัยเป็นสาวจี โรแมนติกขั้นสูงสุด <laughs> กัดต้องขนาดร้อยสาวบาทเจ้า